สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Headshot นะครับ รีวิวนะครับ รีวิว Headshot สีมันดังเกินนะครับ ผมขอลดเสียง อ้าว ไปกดอะไรเนี่ย น่าเบื่อ ไม่มีอะไรทำนะครับ รีวิว Headshot ไปเลย Headshot ผมกากมากเลยนะครับ สู้กับหุ่นเล่นนะครับ สู้กับหุ่นเล่นนะครับ นี่ ได้ ได้รับ โอ้โห ได้รับครับ โอ้โห เพิ่มยศแล้วนะครับ โอ้ ได้ระเบิดแล้วครับ ระเบิดอะไรเนี่ย ผมจะอัพนี้ อัพยิงไหม อัพไม่ได้ อันนี้ รับ รับไปเลยนะครับ เข้าอุปกรณ์ก่อน นี่ หรือว่าอันนี้วะ โอ้ เห็นได้รับของมันเนี่ย อ้าวเบื่อ ร้อน ก็ร้อน เกิดไหมเนี่ย โอ้โห ได้อันไม่เป็นจะเอา อ๋อ ผมได้แล้ว โอ้โห ผมชื่นชอบมาก ได้ปืนใหม่นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่กากมากเลยนะคะ ไม่ใช่ปืนนี้คือ มันหมดวันนี้ ลองใช้ลูกซองดีกว่า เสียดายนะ เหลืออีกสามวันปืนนะ ต่อสู้ด่วน กำลังจับคู่นะครับ โอ้โห ช่วงนี้เป็นช่วงร้อนมาก มีอะไรทำ มาทำอันนี้ แล้วก็อันนี้กันเลย นี่ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนนะครับ เข้ามา เข้ามาเร็วเร็ว เร็วสิเร็วสิ อ้าวน้องกดออก ขอไปที่เสียง อะไรนะ นับถอยหลัง สู้ โอ้มาแล้วครับ
Round start. Bomb picked.
มาต่อไป โอ้ ดีข้างหน่อยสิดีข้างหน่อย เราจะไปแล้วนะ เรามาดูกันเลย มันต่อสู้กันอยู่อยู่ตรงไหน โอ้ชนะ รอบชนะนะครับ เหลืออีกสามรอบ
Round start. Bomb picked.
ทางหน้าต่างโอ้ อืม เอ้าข้างหลังข้างหลัง
Unstoppable!
ตามหลังครับ ตามหลังที่เด็กหมาไม่กัดอืมอืมอืม อืม
Bomb planted.
ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับโอ้โหจะปืนโหนมาแล้วครับ เก็บปืน ข้าเจ้าได้นะครับโอ้ยลงพูดแล้ว อืม เก็บปืนคนอื่นได้นะครับโอ้ตกตกตก <laughs> เนี่ย ตกอยู่ตลอดเลย ได้ปืนเก็บปืนได้อะ ชนะนะครับ ผมก็งงอยู่ครับชนะได้ไง ผมยังไม่ได้ยิงสักตัวยิงสองตัวเอง
Bomb picked.
ยิงอะไรอ่ะ อ่ายิงใครอ่ะ มันจะไปมองเห็นเหรอ ชัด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  นี่ ไปมองเห็นเหรอ Action อ๋อ เพื่องอ เหลืออีกครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งเดียวเท่านั้นโอ้ยตึกระเบิดทำไมวะ แน่เวียนแล้วเวียนแล้วจะดึกระเบิดทำไม มาทางนี้ดีกว่า เอาเพื่อนเรา อะไรเนี่ยมันกระโดดเลยเหรอ ไม่กลัวตายเหรอวะ ไปเหมือนนั้นไม่ได้ ไม่มีตัวให้ซื้อ นี่ ทั้งหมดเลย ชนะครับ นี่ ไม่มีอะไรทำนะครับ ได้ที่อะไรเนี่ย โอ้ถือว่าดีอยู่นะครับได้ที่สองนะครับ ได้ที่สอง อ่าเราจะไปสู้อีกหนึ่งครั้ง สู้อีกดีกว่า
Go, go, go!
กูกูกู
Round start.
เริ่ม ส่วนมากผมจะชอบเล่นปืนพกนะครับ เอาปืนนี้ดีกว่า อย่างดีแล้วแหละ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ข้างบน ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดครับ หมามันไม่โจมตี อ่า ตายแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เนี่ย เฮ้ยมีปืนอะไร ปืนปืนปืน นี่ โอ้ โอ้ใส่ปืนดีกว่า อ๋อ ลูกกระสุนร้อยนัด ผมชอบ โอ้โอ้ โอ้ปืนนิ่งอยู่แล้วครับปืนนิ่งอยู่ครับ โอ้ปืนโคตรนิ่งเลย
So crazy.
ขออภัยเสียงรบกวน ทุกคนเปิดอยู่ อ่ะ เล่นไม่พอ เออ อืมอืมอืม
Double kill.
โอ้นี่นี่นี่ โอ้ ตายเลย ไปดู ไปดูคนอื่นเล่นนะครับ มีแต่คนไม่ออกจากฐานอะไรเลยโอ้โอ้ระเบิดระเบิด
Double kill.
จะเกรียนมีดดีไหมวะ
Double kill. Fire in the hole.
อ้าวใครยิงวะ โอ้โห มันมาซุ่มยิงนี่หว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะแก้แค้นให้ดู แก้แค้นให้ดูแก้แค้นให้ดู
Crazy. Unbelievable.
โอ้แพ้อีกแล้วครับ โอ้ มันนำอยู่หนึ่ง โอ้เสมอกันแล้วครับ ไม่ครับเราก็มา <laughs> อืม คิดจะไปไหน คิดจะไปไหนคิดจะไปไหน หนีไปไหนหนีไปไหนไม่รอดหรอกไม่รอดอ้า ตายอีกแล้วเบื่อกับการตายนะครับ นี่แพ้เป็นไงวะ นี่ ได้เป็นกับพี่ไหมไอ้น้อง อืม แพ้เสียดายมาก น่าจะใช้ปืนตั้งแต่ทีแรก ใช้ลุกเดี๋ยวใส่รับว่าให้เขาไปใส่ลุกเลย รออยู่นี่เดี๋ยวโลค่าเลย มาแล้วครับ ลบไปก่อนเลย หมาไม่เดี๋ยวหมาไม่กัดหมามันไม่กัด หมามันดื้อ โอ้โห ตานี้แพ้นะครับ เสียดายจริงๆอืม ก็เอ้ยกลัวไก่โอ้ไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> ที่หลุยนะครับ ได้กี่รอบเนี่ยแปดรอบ มาใหม่มาใหม่ มาใหม่มาใหม่ จะออกไปไหนกันหมดเนี่ย มารับเครื่องมาเลย อ่าสู้รบครั้งที่สามนะครับ รอมันก่อนนะครับอ้ามาแล้วโกโก้โก้แล้วครับ กินโกโก้นะครับ สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โห มานี่แหละผมชอบอย่างนี้ อ่า เด็กไทยต้องเรียนนะครับ ไม่เรียนมันจะเรียนแบบเด็กอื่นได้ยังไง อ่า อ่าไอ้ตำรวจไอ้ตำรวจ เริ่มมาบุกฐานมันทำไมไอ้ตำรวจ โอ้ โอ้โห ตายเยอะชิบตายเยอะชิบ เพื่อเป็นยังไงเพื่อนผมแก้แค้นให้นะครับ สามมุมสองเลยอะ สวย โอ้ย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 ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ไหวครับ มันใช้ปืนโหดกว่าผมอีก มันใช้ปืนกาก อ่ะคราวนี้ผมมาแทนแล้ว ใช้ทางอ้อม เราต้องรอบคอบ รอบคอบอีกครั้งเอ้ยระเบิดระเบิด อ่า ไม่ อ่าใครยิงวะ โอ้โหมันโคตร มั่นเลยอะ โคตรปืนโหดเลยไม่ได้แม่นหรอกปืนโหด มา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  อยากโดน headshot เหรออยากโดนโอ้ข้างบนข้างบน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ข้างบนใช่ไหม ไม่ใช่ข้างบนข้างหน้าครับ หนี หนีศึกนี้ นี้เราต้องหนีแล้ว นี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ไปหาเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลเพื่อน ตามฉันมา โอ้ยแพ้ทุกตาที่หลุยเนี่ยตาเนี่ย <laughs> เฮ้ย มันนำแล้วไปหนึ่ง สายซุ่มนะครับ บอกแล้วซุ่มนั้นมาสายซุ่ม ชอบซุ่มเหรอมา เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้จัดการให้โอ้โห ไม่มีใครชอบให้ช็อตเลย อ่า เสมอกันอยู่นะครับตอนนี้ เขานำไปแล้วนะครับ นำหมอชอบนำหมอ การเป็นผู้นำมันยากลำบากมันยิงเรา ตรงไหนมาแล้วโอ้โอ้โอ้อันนี้ผมล่างบ้านนะครับ มาเลยเข้ามา อืมใครทำใครทำ มาเร็ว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  โอ้ โอ้ผมเล่นที่กากไหมครับ ผมเล่นที่กากที่สุดแล้ว อ่าผมเล่นขี้กากไหมครับ
So crazy.
อ้าวฝั่งเราเหรอ ฝั่งเราก็ไม่ อ้าว ตายแล้วนะครับ โดนใครยิงวะอุ้ยนี่อืออือ อือ โอ้ยมาแล้ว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  ขณะนี้ขณะนี้ อันนี้นี่ผมกำลังงงอยู่นะครับ
Double kill. Double kill. Invincible.
นี่นี้อ้าวไม่ทันนะครับ งงมากเลย นั่นคืนชีวิตขี้เกียจรอ
Double kill. Double kill.
เนี่ย มันยังไม่ตายมันเหลือเลือดนิดเดียวเอง น่าจะบุกเลยนะครับ อ้าวแพ้แล้วเหรอ อ้าวผมแพ้แล้วครับใช่ไหม อืมอ้าวใครไปเปิด โอ้ ที่เป็นอมตะ ถึงเป็นอมตะวะ กำลังจะ เล่น ให้เหลือแค่นี้ อีกหนึ่งรอบนะครับ ไม่มีอะไรจะทำแล้วล่ะเล่นอันนี้แทนละ มาแล้วครับ
Let's go.
นี่ผมถนัดด่านนี้มากเลยนะครับ ผมชอบผมชอบชอบที่สุดเลย ชอบที่ไหนเลย มาแต่ไหนมาแต่ไหน มาแต่ไหนแต่ไร มาแต่ไหน มันก็เป็นที่เดียว มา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  come on come on come on baby มามามาเอ้ย โอ้ตาย เออ ขอตัว บังคับพูดเยอะ โอ้มาแล้วมาแล้วยิงสิวะ มันบุกฐานเรานี่อ๋อรอบแพ้เลยเห็นไหม ชอบบุกฐานคนอื่นเหรอ เดี๋ยวจัดให้ อืม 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 ยังไงยังไง
Crazy. Reloading. Double kill.
นี้โอกาสแพ้นะ เอ้ย คนหนึ่งต่อคนหนึ่งนะครับ เราจะแพ้ อ้าวอ้าวมัน มันซุ่ม มันซุ่ม เอ้า มันซุ่มยังวะ บอกก็ไม่ฟัง อ่า อ่า อืม อืม โอ้โอ้หลายคนมาก หลายคนมาก หลายคนมาก หลายคนมากหนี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  รอบนี้เราแพ้แหละผมมั่นใจเลย เหลืออยู่ สอง แพ้แน่
Round start. Fire in the hole.
มันมาแต่ไหนแต่ไร โอ้ คือมันทำไมโหดจังวะ ที่มันเหลืออีกสองครั้ง
Round start.
ขนาดผมชอบแบบนี้นะ เออ headshot ใช่ไหมวะ headshot จริงๆด้วยครับ headshot ครับ
Unstoppable!
เดามั่วนะ <laughs> น่าจะ headshot คนเดียว กับสามคน อ้าว มาเมื่อกี้นี่ไม่อ๋อให้มันบุกฐานอีกไอ้โง่ ด่ามันเลยไอ้โง่ แพ้ก็แพ้สิวะ เล่นเพื่อความมันเกมนี้ เล่นคลายเครียด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อืม ไม่แน่อาจชนะก็ได้ บอกแล้วไม่แน่อาจชนะ ชนะสองรอบก็ถือว่าใคร สายบุกเหรอสายบุก ที่แม่สายบุกใช่ไหม กูสายลับ ใครยิงมาวะ กูไอ้ปืนขาว ไม่แน่ไม่แน่ ไฟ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  ไฟหรือจุดไฟ ตู้แพ้นะครับ อ้าว มาแล้วครับ ขณะนี้ผมแพ้ จบเกมถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กด subscribe นะครับ